พาไปเปิดดูค่าลิขสิทธิ์ของเวที มิสแกรนด์ อินเตอร์เนชั่นแนลนะครับที่มีคนนัดขอเจรจาเป็นเจ้าภาพ แม้ว่าจะมีคิวยาวถึงปี 2025 ขึ้นแท่นเวทีนางงามอันดับหนึ่งของโลกเลยเขาว่ากันแบบนี้นะครับ สร้างปรากฏการณ์เวทีนางงามทุกพื้นที่จะมีแต่แกรนด์ให้สนั่นไปทั่วโลกจริงๆครับสำหรับเวทีการประกวดนางงามสัญชาติไทย ได้รับการยอมรับไปทั่วโลกนะครับแล้วก็ให้การยอมรับอย่าง มิสแกรนด์ อินเตอร์เนชั่นแนล ที่ปีนี้เนี่ยฉลองครบ 10 ปีอย่างสมศักดิ์ศรีที่กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียนี่นะครับ มิสแกรนด์ อินเตอร์เนชั่นแนล 2022 รวบรวม 68 สาวงามทั่วโลกนะครับสวมสายสะพายของประเทศเธอร่วมชิงความเป็นหนึ่งบนเวทีการประกวด มิสแกรนด์ อินเตอร์เนชั่นแนล 2022 ซึ่งตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าเวที มิสแกรนด์ ไทยแลนด์ 2022 อย่างอิงฟ้าวราหะ สวยงามครับเป็นตัวแทนหนึ่งเดียวจากประเทศไทยที่มีกระแสโด่งดังไปทั่วทั้งโลก นอกจากความฮอตของสาวอิงฟ้ามหาชนจะฮอตปลอดแตกแล้วบอสใหญ่เวทีแกรนด์อย่างณวัฒน์ อิสรไกรศีลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนยังคงเนื้อหอมไม่แพ้นางงามครับเพราะว่าล่าสุดมีคนนัดเจรจาขอซื้อลิขสิทธิ์เจ้าภาพการจัดการประกวด แม้ว่าต้องรอไปถึงปี 2025 ก็ยืนยันว่าต้องการจะเป็นเจ้าภาพณวัฒน์บอสใหญ่อย่างมิสแกรนด์เปิดเผยนะครับว่าลิขสิทธิ์เจ้าภาพจัดการประกวดมิสแกรนด์นั้นเนี่ย เสนอราคาของการเป็นเจ้าภาพมิสแกรนด์เริ่มต้นที่ 2 ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ 75 ล้านบาท นับเป็นอีกหนึ่งก้าวความสำเร็จของเวทีการประกวดนางงามสัญชาติไทย แต่ต้องยอมรับว่าการประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2022 ที่อินโดนีเซียครั้งนี้เนี่ยทำให้ความนิยมของณวัฒน์บิ๊กบอสชาวไทยและนางงามเพิ่มขึ้นท่วมท้นครับจนณวัฒน์เองเนี่ยก็ยังตกใจกับการเปลี่ยนแปลงชนิดที่ตั้งตัวกันไม่ทันทั้งยอดผู้ติดตามบน IG Miss Grand International ที่เพิ่มขึ้นอย่างเท่าตัวสู่ 6 ล้านรวมไปถึง Facebook Miss Grand International ที่มียอดติดตาม 5,400,000 คนไปแล้วนี่ นอกจากนี้นะครับความสนใจเนี่ยก็ยังไม่ได้มีแค่เพจหลัก Miss Grand อย่างเดียวแต่ยังรวมไปถึง Instagram ของคุณณวัฒน์และ Facebook ส่วนตัวของคุณณวัฒน์อีกด้วยเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดจนสื่อต่างประเทศเนี่ยอวยยศให้ Miss Grand International ขึ้นแท่นเวทีนางงามอันดับหนึ่งของโลกแล้วครับ พร้อมกันนี้คุณณวัฒน์ยังมีการเปิดเผยนะครับบอกว่าต้องบอกว่าไม่เสียแรงครับที่ทุ่มเทสร้างสรรค์คุณภาพให้กับเวทีประกวดนางงามที่สร้างมาเองกับมือยอมรับว่าตกใจกับการเปลี่ยนแปลงและสะใจกับกระแสความนิยมและการต้อนรับการประกวด Miss Grand International 2022 จนเป็นที่กล่าวถึงไปทั่วทั้งโลก โดยเฉพาะวันที่เวียดนามและไทยแลนด์กดโหวต IG สู้ตายเพื่อให้นางงามได้เข้าสู่รอบ 20 คนโดยอัตโนมัติไม่มีใครยอมใครกลายเป็นกระแสปลุกระดมให้คนในประเทศเนี่ยมาช่วยกันโหวตวินาทีต่อวินาที เชื่อว่าจะเป็นเช่นนี้ไปจนถึงรอบตัดสินคืนวันที่ 25 ตุลาคมตอนนี้บัตรเข้าชมเต็มไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับสำหรับรอบการประกวดที่จะตัดสินมงทองจะเกิดขึ้นในวันที่ 25 ตุลาคมที่ถึงนี้ จะมีการถ่ายทอดสด รอบประกวด MissGrand อินเตอร์ 2022 เนี่ยนะครับรับชมเวลาประมาณ 19 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทางเพจ MGT นะครับคือเพจ Miss Grand ได้เลยครับกดติดตามไว้เขาบอกแบบนี้นี่ก็สร้างชื่อเสียงโด่งดังกลายเป็นเวทียืนหนึ่งไปแล้วในตอนนี้ครับ